คุณคิดว่าโอกาสจะผ่านเข้ามาในชีวิตคุณมากแค่ไหน
ทำอะไรอ่ะ
ให้เงินขอทาน
นี่ไม่ต้องไปให้หรอก ทีเมื่อก่อนนะ ไม่อยากจะพูดเลย
เฮ้ยมึงขอทานอะไรตรงนี้เนี่ย ไป ไป ไปไม่ไปอีกเดี๋ยว อย่าให้เห็นอีกนะมึงมานั่งขอทานหน้าร้านกูเนี่ย
บางทีชีวิตก็เล่นตลก ใครจะไปรู้ว่าผมจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
โหล คุณเอางี้ผมเหรอ คุณเอางี้ผมได้ไงอ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้อะ คุณมันโง่เองอะ
โอ้ย
อ่ะ ข้าว กินดิ หิวไหมเหรอ ต้องเกรงใจ
และในเวลาที่ไม่เหลืออะไรเลย ผมไม่เคยคิดเลยว่า ผมจะได้รับโอกาส โอกาสที่ผมไม่เคยมอบให้ใคร
ขอบคุณครับ
วันนี้ต่อวันนี้ต่อวันนี้ต่อนะ แล้วนะคะ
โทษนะครับ
ขอเชิญร่วมบริจาคเงินสมทบทุนอาหารกลางวันเด็กผู้ยากไร้ค่ะ
ไอ้ตรงไม่ทำแม่งอะไปเลยไป
แม่งรวยก็บ้านรวยขอให้มึงไม่มีบ้างละกัน
ไปเลย
ไปบ้านอื่นไปบ้านอื่น อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรเฮ้ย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  โอ้ย แต่งตัวก็ดีเนาะเป็นขโมยปีนบ้านเขา
เฮ้ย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 
อะไรหายมั่งอะ
ทำไรอ่ะ
มันมีขโมยพี่ขโมยปีนบ้านพี่เมื่อกี้ครับ
มึงจะมาขโมยมะม่วงกูเหรอ
ไม่ใช่พี่พอดีมันมีขโมยมันวิ่งไปโน่นแล้วครับพี่
มึงไปเลยไปมึงไปเลยไป
ไม่ผม
มึงไปจากหน้าบ้านกูเลยไป
ไม่ได้ทำจริงพี่
มึงเถียงกูเหรอมึงเอากูใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ผมไม่ได้ทำจริงครับผมไม่ทำจริงพี่ชายพี่ เฮ้ย ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ รีบไปไหนวะ มีเยอะแยะของดีๆงั้นเสียดาย เนี่ย ชีวิตคนเรานะ ไม่ตายอ่ะ มันไม่อดหรอกเว้ย คนเรามีมือมีตีน เนี่ยเห็นไหม ข้าวเนี่ย ข้าวก็หามันได้ ขอมั่งคุยมั่ง ชีวิตคนเราอ่ะ ขอทานอย่างพวกเราเนี่ย มันอาจจะดูไร้ค่ากันจริงนะ แต่เชื่อไหม ชีวิตอย่างพวกเราเนี่ย มันก็ เหมือนข้าวที่เองกินนั่นแหละมันจะดูสกปรก บูดบ้าง เน่าบ้าง แต่เป็นไง กินแล้วอิ่มไหม
อิ่ม
อย่างน้อยอ่ะ มันก็ยังมีข้าวเว้ย เออ ให้ด้วยนี่ นกกระดาษ วันนี้เก็บได้ เองรู้เปล่า ว่านกกระดาษเนี่ย เขามีไว้ทำอะไร เฮ้ยเห็นอย่างนี้นะ ข้าดูในนิยายมาเว้ยเขาบอกว่านกกระดาษพวกเนี้ย พับเอาไว้อะ เวลาที่ใครป่วยอะ เขาพับลงส่งให้กำลังใจกัน แต่ข้าเก็บมาได้อะ ข้าให้เองก็แล้วกัน
ข้าขอบใจเองมาก
เฮ้ยอย่าไปคิดมาก ชีวิตคนเราอ่ะ ยังไงซะมันก็ไม่สิ้นหวังหรอกเว้ย ใช้ชีวิตให้สนุกดีกว่าเพื่อน ข้าไปละ หลังเจอกันใหม่โชคดี
ผมไม่เคยคิดเลยว่า เพียงแค่ข้าวหนึ่งกล่อง กับน้ำหนึ่งขวด และนกกระดาษหนึ่งตัว จะเปลี่ยนความคิดของผมไปอย่างสิ้นเชิง บางทีคำถามอาจจะไม่ต้องการคำตอบ มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะรักษาโอกาสที่ได้รับ และหยิบยื่นโอกาสให้กับคนอื่นมากแค่ไหน
ชีวิตที่ผ่านมาคือครู ชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส แล้วคุณใช้โอกาสที่เหลืออยู่ คุ้มค่ารึยัง